สวย
ให้กำลังใจโซอาร์ทั่วโลกครับ
สวยสวย สวยงาม ได้โชว์ให้ดูโซโลอาร์ค FallDy ฮิฮิโคตรจริง <laughs> ชนะแน่ไปถึงทีมเราอะป้าวทีมเขา <laughs> สวย ก็ในเมื่อเราไม่เล่นเต็มที่เองมันก็ไม่ชนะในเมื่อเราเลือกที่จะโยนเกมแปลว่าเกมนั้นเราแพ้อยู่แล้วถูกปะเอาผมพูดถูกปะ เนี่ยเห็นไหมเกมนี้ผมก็มีเหมือนกันอาการเดียวกันเลย แต่ถามว่าอะเราทำอะไรได้เราก็ต้องทำให้เต็มที่ถ้าเราอยากชนะมันช่วยไม่ได้ครับผมเข้าใจเว้ยไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจนะแต่ว่า ถ้าเราไม่ทำให้เต็มที่เราจะชนะได้ยังไงจริงไหม เจโคกะ อันนี้ผมพูดไหมอยากจะแคปสกอร์ให้ดูสิว่าไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร เข้าใจเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจไม่ใช่ว่าผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นน่ะผมก็เคยเจอแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งใจเล่นอย่างเกมเมื่อกี้เราอาจจะไม่ได้ถ้าเกมมันไม่ได้แบบขนาดนั้นอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราถอดใจอ่ะเราจะชนะได้ไงในเมื่อสุดท้ายเราเลือกที่จะถอดใจไปแล้วอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะเพราะว่า ก็ในเมื่อเราเลือกที่จะโยนเกมแบบเมื่อกี้เองอ่ะใช่ไหม ผมก็ถึงบอกว่าไม่อยากให้รู้สึกแบบไม่อยากให้ถอดใจ ได้ด้วยเหรอวะเอาเฮียกูไม่เคยเจอ ยากเลย เกมห้าม จริง ยากอ่ะฟรีเนแท็กจะให้ลำคมเหมือนคุณแท็บแม่งยากจริงเฟรมแม่งลำไม่เป็น โอ้ยปิกาจู แล้วผมแม่งปิงพอดีเลย คุณแทบสอนผมเล่นทีด่วนมาก อู้สุดยอด5 stack ละ ใจเย็นก่อนค่อยๆเล่น ยังดีเป็นเมทัลคราว อย่าทำผม <laughs> damage ไม่พอ แต่อย่างว่าครับบุโรโอ๊ตฝันน้ำอ่ะคือยากเลย ก็ดูมาฟอกับจุนกับปิกาจูผมอ่ะไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจผมก็เข้าใจ แต่ถ้าเราโยนเกมเมื่อไหร่เราก็แพ้เมื่อนั้นครับ วันนี้ผมถึงบอกว่าไม่อยากให้โยนเพราะว่า ถ้าเราโยนสุดท้ายเราก็แพ้ อย่ามากอผมไอ้ กดดันเลยความกดดันมาเลยใจเอง <laughs> ไม่ให้เกาะไม่ให้เกาะมีบูราโอ๊ตอยู่แถวนี้ <laughs> ไม่ให้เกาะไม่ให้เกาะไม่ให้เกาะ ไอ้มันโคตรแย่โซโลอาร์ แนะนำเล่นปีนแท็กครับถ้าเล่นได้ ยากหน่อยครับบอกเลยอย่างตึง ทีมกูทำอะไรเนี่ยข้างบน โอ้โห เฮ้ย เราเองก็ลำเอาเรื่องแล้วเนี่ย ก็แย่ละ ก็แย่ละ เฮ้ยเชิงติดใจโซโลอาร์คแล้วว่ะ เชิงติดใจโซโลอาร์คแล้วอ่ะจริงๆ เก็บเวลก่อนครับเก็บเวลก่อน แมวดำลำตึงเอ้ย เกิน ฮ่าฮ่า อยู่แถวนี้สินะโอเคเห็นเลย สวย ไปเร็วไปเร็วเร็วเล่นได้เล่นได้เล่นได้ โอ้โหเสียเล็กถามจริง ยอมทำไมอ่ะยอมเพื่ออะไร แยกป้อมแยกป้อมแยกกันแยกกันแยกกัน อ๋อ จริงๆคุณกิโลน่าจะลงไปเล่นกลางครับไม่ควรเกาะยาวครับอันนี้ผมบอกเลย โอ้ยากเลย ใช่ใช่มันยิงตัวที่ไม่เห็นเราหายตัวได้ด้วยครับไปดังได้ ขอบคุณคุณแถม500ดาวครับ <laughs> โซโลอาร์คโทโรผมเลยคนหนึ่งต้องการด่วน ใช่ใช่ เฮ้ย สวย
ให้กำลังใจโซอาร์ทั่วโลกครับ
สวยสวย สวยงาม เห็นไหมบอกแล้วสู้ได้ ถ้าไม่ยอมแพ้อะ โอเคสวยงามครับ
3, 2, 1. Time's up.
Never stop trying my friend ชื่อมาฟอกแจ่มใสไหม แจ่มใสไหม โอ้โหลำบากสัตว์เพื่อน
You win!
คือมึงเป็นมาฟอกที่ทำให้กูปวดหัว <laughs> จริง ปวดหัวเลย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ